นี้เอาวันนี้ให้ให้คุยสนุกสนาน นะ คุย วันนี้เราทานอะไรกัน
ไอ
นะ อาทายกันมา
ใช่เมื่อเช้ายังไม่ได้บอกเลยว่าทานอะไร
เออใช่ไม่ได้ไม่ได้
ใช่
spoil เลย
อ่ามาใครตอบถูกเดี๋ยวแจกเสื้อพจน์ท่าพระจันทร์ไปสาม
อ่า
อ่
ตัว
อุ้
า
ไป
ยสามตัว
จัดไปเฮ้ยต้องไม่ได้เด็ดสองช่องนี่
สอง
สองช่อง
สี่ตัวไป
อ่าช่องละ
เนาะ
ช่องละสองนะ
สอง
โอเคมา
พี่
มีที่จอดรถไหมครับ
สนุกสนานไปวันนี้
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
มีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
เลยออฟฟิศประมาณร้อยห้าสิบเมตรนะคะ จะมีเอ่อออมนิออมนิแมคโดนัลล์นะคะ จอดใต้โดมได้เลย
เมนูที่ออฟฟิศพจน์ท่าพระจันทร์วันนี้เป็นอะไรนะคะถ่ายเข้ามาได้เลยนะคะ
ต้มพะโล้ยังไม่ใช่
สองท่านนะคะในบ้านฟ้านะคะได้รับเสื้อเลยนะคะ
เอาถูกแล้ว
อุ้ย
เอ้ยต้องต้องตอบด้วยนะว่ามันคืออะไร นะวันนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ยยังไม่รู้เลย
ยัง
เกี่ยวอะไรอ่ะ โอ้ยใหญ่อะไรมาอะไรอะไร
ไอเดี๋ยวนะ
เฮ้ยนี่มันใบมันบอกเขาว่า
ต้มพะโล้ยังไม่ใช่
ไม่ไม่
ต้มยำปลายังไม่ใช่
ไม่
ไม่ได้ออกเสียง
ข้าวผัดกะเพราหมูสับเขียวหวานไก่ยังไม่ใช่นะคะ
ไม่ได้ยินหรอก
ผัดซีอิ๊วยัง
เอาเอาเอา
เอา
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ได้ยิน
ผมมีรูป
อะไร
หรอก
หล่อหลวงพ่อเงินส่งรูปให้ดูได้
อะไรเอาเอามีมีคนตอบถูกแต่ตอบถูกครึ่งเดียว
กะเพราไข่ปลาหมึกกะเพรา
ได้ค่ะ
อ่า
พี่สุเพชรส่งมา
ไข่ปลาหมึกอันนั้นมันชื่อพี่คนนั้น
ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออุ๊ย
ไม่ใช่เอ้ยอันนี้
ข้าวคลุก
ไม่ใช่
ถูกครึ่งเดียวถูกครึ่งเดียว
ข้าวคลุกกะปิ
ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช
ถูกค่รึ่งเดียวนะคะ ต้องบอกด้วยนะว่าเป็นอะไรนะคะ มาม่าผัด ต้มเลือดหมูพะแนงหมูยังไม่ใช่นะคะ
ไข่ ไข่พะโล้ยังไม่ใช่นะคะ
กระเพาะปลายังไม่ใช่นะคะ เนื้อแดดเดียว โอ้โห
ราดหน้ายังไม่ใช่นะจ๊ะ
คุณอาอย่างนี้นะครับ คือตอนนี้
ก๋วยจั๊บราดหน้า
อย่างพระหลักอันอันนี้ดี
ก๋วยเตี๋ยวหมู
แต่นี่หัก
ก๋วยเตี๋ยวไก่ยังไม่ใช่นะจ๊ะ
อันนี้หักนี่นี่เป็นวัดไซขาวใช่
มาช่วย
มาถูก
ใช่ครับ
เศษ
แต่ว่า
สองส่วนสี่นะคะ
ส่วนใหญ่อะพระเนี่ย ที่หลักๆไม่นิยม คุณอาครับนะครับเนาะถ้าอย่างเงี้ยดีแต่ว่าอย่างเงี้ยสวยๆก็เหรียญหนึ่งเป็นเป็นหมื่น
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
นะครับเนาะแต่ว่าอย่างเงี้ยพระสภาพไม่สวยแล้วอย่างนี้ก็ไม่แพง
ก็จะตอบมาได้
นะครับถ้าคุณอาแบบว่าอยากให้เช่าสักส่วนหนึ่งได้
อุ้ยตอนนี้จะบอกว่า มีคนตอบ ถูกแบบ
ก็ก็โอเคแต่ก็ไม่ได้เป็นราคาที่สูง
เกือบ คือขาดอีกแค่นิดเดียวจริงๆ
คุณอาจะเอาเก็บไว้ใช้ก็ได้
ก็ให้
นะครับ
เช่าในราคาละพันก็ได้
ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
เพราะเพราะอันนี้
ตอนนี้อยากกินเลยอ่ะ
มีคนตอบถูกนะคะแต่ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้วัดใจ เนาะอย่างนี้เป็นหลักพันเอง
อ่า
มามาถูกทางแล้ว
เป็นหลักพันไม่ได้เป็นหลักหมื่นแต่ถ้าเกิดไม่หักเป็นหลักหมื่น
พี่พินโย อีกนิดนะคะพี่พินโยอีกนิดนะคะเป็นอะไรเอ่ยเป็นต่อท้ายด้วยอะไรคะ
เนาะ นะครับ นะ
ขนมจีนแกงเขียวหวานยังไม่ใช่นะคะ
คุณอาจะให้ให้ผมเช่าสักส่วนหนึ่งก็ได้เนาะเอาเอาสักสองอันนี้ก็ได้เอาสัก
ครับ
พี่วาจิต้องขอดู
แปดพันก็ได้
เอาเช่าไปหมดได้ไหมคนเนี้ย
นะคะ กะเพราปลาหมึกไม่ใช่นะคะกะเพราเนื้อไม่ใช่นะคะ
โอ้ไม่ไม่ไม่ต้องหมดหรอกครับคุณอา
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน่องลายยังไม่ใช่นะคะ พี่กบแฟชั่น
เตี๋ยวต้มยำทะเลก๋วยเตี๋ยวน่องไก่แกงเขียวหวานก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อเปื่อยผัดซีอิ๊วกุ้งหมู
ผมผมผมเช่าแค่นี้ก็พอ แต่ว่าอันนี้เป็นย่อยหน่อยเนาะ
ข้าวมันไก่เส้นเล็กเนื้อ
ผมผมขออนุญาตเช่าเอาเอาแค่นี้เดียวพอ
ผัดกะเพราใส่
สด
ผมเกรงใจ
ดาว
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
ใช่ครับเอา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 ย่อยๆตรงนี้ก็ได้นะเอาเพิ่มเติมเอาสักหนึ่งหมื่นบาทก็ได้นะครับนะครับนะสวยๆก็องค์นึงเป็นพัน
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใส อ่ะตอนนี้มีคนตอบถูกแล้วนะคะ
หลักพัน ใช่ครับเนาะมามาน่าเชิญเลย
ก๋วยเตี๋ยวพจน์ท่าพระจันทร์
เออใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใครใครที่มาประจำเดี๋ยวอะไรเร็วเมื่อกี้มีคนตอบถูกเหรอ
ใกล้แล้ว
คือ
พี่พี่พิน
มี ถูกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
พี่พิน พี่พินเมืองแคน
ได้ครับ
ได้แล้วนะคะพี่พินเมืองแคน
อ๋อพี่พินตอบตอบว่าอะไรอ่ะ
ไหน เดี๋ยวเราประกาศ
ยังไม่อ่าน
ครบก่อนนะคะแล้วเราจะประกาศ
อ๋อเหรอ
ตอนนี้ TikTok ได้หนึ่งหนึ่งท่านนะคะ
พี่ในพี่พี่ในบ้านฟ้าก็หนึ่งท่านละค่ะ
ได้เลย
ค่ะแค่คำข้างหลังใบให้หน่อยไหม
อ้าวพี่เขาตอบถูกแล้วนี่ก๋วยเตี๋ยวอะไรอ่ะเขาตอบถูกแล้วเนี่ยใช่ป่ะ
อุ๊ย พี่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 ติดอ่างพี่วิรศักดิ์นะคะ ถูกนะคะ
ได้ครับ
พี่พี่ในบ้านฟ้าครบแล้วนะคะ
อ่าใน TikTok เหลืออีกหนึ่งท่านนะคะ
พี่วีระ
พี่ณัฐวัฒน์บอกว่าไม้พยุงทอด
ไม้พยุงทอด ใครจะทอดให้
แข่ง
โอ้พี่ค่ะเอาไว้ขายได้
กินยังไง
พี่
เยอะกว่าตอนนี้
พี่พี่ใน
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นยังไม่ใช
เอ่อแฟนเพจบ้านฟ้านะคะพี่วีรศักดิ์นะคะกับพี่พินเมืองแคน่นะคะ
่ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นยังไม่ใช
ก๋วยเตี๋ยวว่าถูกแล้วแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรแค่นั้นเองใช
ใช่ก๋วยเตี๋ยวถูกแล้ว มีคนต่อบก๋วยเตี๋ยวหมูมาด้วยคือถูกแล้วค่ะแต่ว่า
บ้านฟ้าครบแล้วนะคะ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวหมูอ่ะถูกแล้วแต่ว่ามันมันอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะ
อีก อ่ะถูกแล้วแต่ว่าอีกนิดนึงใช่
ไม่ทันแล้วนะ พี่ๆในบ้านฟ้านะครบแล้วนะ
โอ้ยพี่ธงธงได้ก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณโอเค
โอเ
ใช่ถูกต้อง
หนูเฉลยแล้ว
คเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณนะคะหรือก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะ
ใช่ค่ะ ก็คือเมื่อกี้มีพี่เคเคเนาะแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสก็ได้นะคะเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณก็น้ำใสนะคะแล้วก็นอกนั้นจะตอบก๋วยเตี๋ยวหมู
โอ้เราไม่เคยทำก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสเลยนี่ก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณเหรอวันนี้
อย่างเดียวเลย
ใช่ใช่
ใช่ค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณน้ำก็เป็นน้ำใส
อ๋อ อ๋อน้ำใสโอเคเข้าใจแล้ว
พี่วีรศักดิ์กับพี่พินเมืองแคนนะคะในบ้านฟ้าทัก
ใช่ อ่ะครบแล้วนะคะ
inbox เข้ามาส่งที่อยู่ไว้ได้เลยนะคะ
ใช่เดี๋ยวพี่ธงธงธงชัยนะคะแล้วก็พี่เคเคนะคะรบกวน
ผมจะจับที่ได้เลย นิ่งๆนิ่ง
ทักเข้ามาเอ่อทาง TikTok นะคะ direct message มานะคะทักข้อความมาได้เลยส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็ไซส์เสื้อนะคะ
อ่า ได้ครบแล้วนะพี่พี่ในบ้านฟ้า
ๆใช่ส่วนใหญ่รุ่น
ท่านไหนไม่ได้ไปไม่ต้องเสียใจนะอาทิตย์
ตอนนี้
อันนี้ผู
เดี๋ยวมีกิจกรรมอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ
เฮ้ยเอาเลยไหนตัวเนี่ย
ตอนนี้กิจกรรมจบแล้วนะคะ